อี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 ตายจ้ะตายจ้ะตายจ้ะ
นี่จะมาพร้อมกับเพื่อนด้วย
จัดการเดปิ้วปิ้ว
อ้าวเพื่อนฉันโดนสอยแล้วกันมัน
เฮ้ยทุกคน มันดี
หมดโลกก็
ยิงฟาด
ไป
เออฉันจะมายิงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เป็นไง
เจ็บนะเฮ้ยเดี๋ยวกระสุนใหม่ก่อนนี่เน่เป็นไง
กิบบี้ นี่ เฮ้ยเพื่อนเราต้องตรงไปใส่กัน
เฮ้ยพวกโง่นั่นแหละ
นี่จะจัดการที่
เออขึ้นนี่เลยนี่เลย
โอเค นี่แน่ตายแล้วนี่
นี่โอเค
เป็นยังไงล่ะ
เออกิบิดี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 
อะไรอ่ะเออ เออเออ
อืม มันทนไม่ไหวแล้วกิบิดีมันต้องตามให้หม
จัดการกันจัดการ
ดจัดการมานี่เลย
ไปจัดการ
กิบิดี ต่อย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 
เราไปซะ
ต่อย ต่อยนี่
ขโมยไปก่อนด้วย
ฮะเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้แกไม่เป็นงั้นไม่ได้เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เดี๋ยว
ไปต่อละไปต่อละ
แกขัดขวางจะไม่ได้หรอก
กูรีบไปแล้ว อะไร
ไปเลย
เออเออเออ
ค่ะไม่เอาละค่ะแม่แม่กลับมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ โอเคสามสาว
อืม
โอเคจับมือขึ้นมาแล้วกันฮึ
เออ เออกับคุณที่ด้วยนะ เออเออ เออเออเออเตรียมตัวตายกันดียัง
อ่ะอ่ะอ่ะได้เวลายิงอ้าวอะไรเออ
อุ้ยตายนี่แน่ เพื่อนที่ข้างต้องไปนี่แน่
อะไรอ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะตายแน่นอนฉัน
คือแล้วแกก็ด้วยนี่แน่ มันแล้วแกนี่แน่ลงมาแบบเท่ๆ
อืมเป็นไง
เท่มากเลยค่ะจะไปเลยค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้โอเคเออ
โอเคครับ
นี่แน่
นี่
เป็นยังไงเสียงอะไรเป็นทุกคนเสียงอะไรมาไม่น่าใช่แล้วฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ
แน่ อะไร ฉันว่าทีวีแมนมาคนไม่น่าใช่เลย ทุกคน
ไอ้นี่
หนีเร็วหนีเร็ว
สาม
ไม่รอจริง
ออกไปซะไอ้หน้า
เออดีดีดี
ก็ได้ก็ได้
ไอ้แม่คนไปจัดการของทางชาติเลยมาเร็วพี่โอวีแมน
เตรียมรับมืออยู่ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเร็วน่ากลัวมากเลยนะใช่ใช่ใช่คนยังไม่ทัน
เราเตรียมผลอยู่ เออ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 อยู่ไหนจะไม่ถึงอ้า
ไปตายกันเลยสินะ
ออกไปใต้น่าเกลียด
ใส่แว่นก่อนนี่ นี่นี่
ไอ้เพื่อนนั่นใครมาใครอ่ะ
โอ้ ใช่ใครอ่ะ
ออกไปสิ
ฉันคือดี
ว้าวนี่อะไรเนี่ยเออที่นี่ที่ไหนอ่ะพวก
ไม่มีชีวิตตัวสวยกันแน่นอนเลย
อืม ขอเดินเข้าไปใกล้หน่อย นายเก็บเรื่องนี้เป็นความลับได้ไหมโอเคนะ นั่นเสียงอะไรอ่ะอ๋อ
อืม
นั่นใหญ่จังเลย